คุณผู้ชมคะเพิ่งจะผ่านพ้นวันเด็กเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะ ล่าสุดก็มีเรื่องที่น่ายินดีกันอีกแล้วค่ะ เพราะว่าพิพิธภัณฑ์เด็กกรุงเทพมหานครได้กลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งหนึ่งค่ะ หลังจากปิดทำการมาเป็นเวลา 4 ปีด้วยกันค่ะ โดยทางพิพิธภัณฑ์เด็กนะคะ ได้เปิดให้บริการเป็นวันแรกเมื่อวันที่ 10 มกราคมที่ผ่านมานะคะ ซึ่งก็เป็นวันเด็กแห่งชาตินั่นเองค่ะ และยังเปิดให้บริการฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ พร้อมทั้งยังมีกิจกรรมสำหรับเด็กๆ มากมายเลยทีเดียวค่ะ และพิพิธภัณฑ์เด็กแห่งนี้เองนะคะ นับว่าเป็นพิพิธภัณฑ์เด็กแห่งแรกของประเทศไทย และเป็นพิพิธภัณฑ์เด็กแห่งแรกของ Asia ตะวันออกเฉียงใต้อีกด้วยค่ะ ตึกสีสันสดใสใกล้ๆกับสวนจตุจักรที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ นอกจากจะเป็นพิพิธภัณฑ์เด็กแห่งแรกของประเทศไทยแล้ว ที่นี่ยังเป็นพิพิธภัณฑ์เด็กแห่งแรกของ Asia ตะวันออกเฉียงใต้อีกด้วย และหลังจากปิดปรับปรุงมาเป็นระยะเวลากว่า 4 ปี วันนี้พิพิธภัณฑ์เด็กกรุงเทพมหานครก็พร้อมแล้วค่ะ ที่จะต้อนรับเด็กๆอีกครั้ง เพื่อให้เด็กและเยาวชนได้มีพื้นที่สร้างสรรค์ ภายใต้แนวคิด Learning for Young Creative Mind สนุกเล่นสนุกคิดจิตสร้างสรรค์ ย้อนไปเมื่อประมาณ 1 ปีที่แล้วนะคะ ภาคประชาชนรวมถึงกลุ่มผู้ปกครอง ได้รวบรวมรายชื่อรณรงค์ทวงคืนพิพิธภัณฑ์เด็ก ผ่านเว็บไซต์ change.org โดยได้รวบรวมรายชื่อทะลุ 20,000 ชื่อ เพื่อเร่งรัดการปรับปรุงซ่อมแซมให้เสร็จโดยเร็ว จนกระทั่งกลับมาเปิดใหม่ได้สำเร็จค่ะ และเมื่อเดินผ่านประตูเข้ามาเด็กๆ ก็จะได้สนุกกับ Water Play หรือลานน้ำพุเป็นสิ่งแรก อย่าลืมเตรียมเสื้อผ้ามาเปลี่ยนด้วยนะคะ เพราะอุปกรณ์ทุกชิ้นที่ลานน้ำพุแห่งนี้สามารถพ่นน้ำได้ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าทั้งน้องๆ และผู้ปกครองจะต้องเปียกกันอย่างแน่นอนไม่มากก็น้อย แต่ลานน้ำพุแห่งนี้ไม่ได้เน้นแค่ที่ความสนุกอย่างเดียวเท่านั้นค่ะ ที่นี่ก็ยังแฝงไปด้วยความรู้เกี่ยวกับน้ำในรูปแบบต่างๆ เพื่อสร้างความตระหนักว่ากว่าจะได้น้ำมาดื่มมาใช้นั้นต้องผ่านขั้นตอนอะไรบ้าง เราพาไปสนุกสนานกันต่อในโซน Dino Detective ถ้ำไดโนเสาร์ที่อยู่ชั้นใต้ดินของอาคารพิพิธภัณฑ์ค่ะ เดินเข้าถ้ำไปก็จะต้องตื่นตาตื่นใจกับไดโนเสาร์จำลองสายพันธุ์ต่างๆ ที่พิเศษที่สุดก็คือ หุ่นไดโนเสาร์ที่ทั้งขยับและส่งเสียงคำราม รวมถึงเลือกเองได้ว่าจะกินเนื้อหรือกินพืช โดยเด็กๆก็มีหน้าที่ป้อนอาหารให้ถูกกับไดโนเสาร์แต่ละสายพันธุ์ พร้อมทั้งยังเปิดโอกาสให้เด็กๆ ได้แสดงความคิดกันว่าทำไมไดโนเสาร์ถึงสูญพันธุ์ และที่นี่ยังมีสนามฟอสซิลขนาดใหญ่อยู่ด้านข้าง ให้เด็กๆ ได้ขุดค้นกันอีกด้วยค่ะ ไปต่อกันที่โซนวิทยาศาสตร์และธรรมชาติที่มีกิจกรรมหลากหลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างพลังงานไฟฟ้าด้วยแรงปั่น ทำอย่างไรรถไฟที่อยู่ข้างบนถึงจะวิ่งได้ รวมถึงการสร้างฟองสบู่ขนาดยักษ์ เคล็ดลับการปีนป่ายของตุ๊กแก และการว่ายน้ำของฉลาม เด็กๆจะได้ลงมือเล่นเองศึกษาเองทุกจุด พร้อมอุปกรณ์ครบครัน และอีกโซนหนึ่งที่ไม่ควรพลาดเลยนะคะ ก็คือโซนสายรุ้งค่ะ ที่นี่เป็นเมืองจำลองขนาดเล็กๆ ให้น้องๆเข้ามาทดลองสานฝันสร้างจินตนาการในอาชีพต่างๆ เพื่อให้รู้จักตัวเองมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นพนักงานดับเพลิง นักบินอวกาศ ช่างเสริมสวย ผู้ประกาศข่าว หรือว่าจะทดลองทำฟาร์มผักออร์แกนิก ก็สามารถทำได้ที่พิพิธภัณฑ์เด็กกรุงเทพมหานครแห่งนี้ค่ะ และที่นี่ไม่ได้มีเพียงกิจกรรมที่กล่าวไว้ข้างต้นเท่านั้นนะคะ เพราะยังมีกระบวนการการเรียนรู้อื่นๆ เพื่อช่วยเพิ่มแรงจูงใจที่สอดคล้องกับพัฒนาการและศักยภาพตามธรรมชาติของเด็ก และยังได้คัดสรรกิจกรรมสาระความรู้ที่เหมาะสม สร้างกระบวนการการเรียนรู้เพื่อจิตสร้างสรรค์นำกรุงเทพก้าวสู่การเป็นมหานครแห่งการเรียนรู้โดยพิพิธภัณฑ์เด็กกรุงเทพมหานครจัดตั้งขึ้นตามพระราชปรารภของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถที่ทรงปรารถนาให้เด็กไทยได้รับโอกาสในการเรียนรู้อันกว้างขวาง ประกอบด้วยอาคารจัดแสดงนิทรรศการ 3 หลัง พร้อมห้องประชุมและพื้นที่บริการส่วนต่างๆในอาคาร รวมพื้นที่กว่า 7,000 ตารางเมตร กับพื้นที่ลานกว้างนอกอาคาร ซึ่งจัดเป็นส่วนกิจกรรมการเรียนรู้และสันทนาการ มีพื้นที่กว่า 3,000 ตารางเมตรค่ะ ที่นี่เปิดให้บริการทุกวันยกเว้นวันจันทร์นะคะ ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา หากเดินทางโดยรถสาธารณะให้ลง BTS สถานีหมอชิต หรือ MRT สถานีจตุจักร จากนั้นเดินทะลุผ่านสวนสาธารณะจตุจักร จะไปโผล่เยื้องๆกับพิพิธภัณฑ์เด็กพอดีค่ะ โดยประชาชนทั่วไปสามารถเข้าชมได้ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ แต่ทางพิพิธภัณฑ์อาจขอรับบริจาคหนังสือเด็ก และตุ๊กตาที่ใช้แล้ว เพื่อฝึกให้เด็กๆรู้จักการแบ่งปันค่ะ พักกันสักครู่นะคะ แล้วช่วงหน้ากลับมาพบกับพลวัต ASEAN ค่ะ